วันนี้เล่นวาโลเต็มกำลังสุดๆเลย เล่นแบบว่าวาโลเต็มกำลังเลย ตื่นสายไปหน่อยขอโทษนะ ขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งร้อยดวง
เบาะรถใหม่สวยดีนะ
รักและ support นะครับผมครับ กล้อง บอกรถใหม่ใช่พี่
เออ เบาะรถใหม่อ่ะลายเดียวกันเลยอ่ะ
อ๋อถูกใช่ นั่งรอเดียวกันเดะ
ลายเออลายเดียวกันเลยอ่ะ
<laughs>
เอาอ่า
ว้า
เออไม่ได้ทำอะไรตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนละ สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คุณโทนี่กับใครเนี่ย
กะเอ่อพี่ชื่อพี่แจ็คครับ
อ๋อคุณสกอตใช่ไหม
บอกแนะนำตัวเขาไปพี่ไปพี่ชาย
ผมผมชื่อแซคครับ
สวัสดีครับอ่ะ
พี่ได้เหลืองเราเนี่ย
เฮ้ยถือว่ายังดี โอ๊ย
อุ้ย
เออครับ กลับไป วันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ดีเท่าไหร่
วอร์มครับวอร์มไงคุณโทนี่วอร์ม
ยิงแล้วยิงแล้ว
ขอให้เป็นวันที่ดี เอาหาปะเนี่ย
เขายิ่งเร็วมากเลยอ่ะ เบรกไม่อยู่ อ๋อไม่โดน
เราเอาฮาซะแล้วอ่ะ เราเอาฮาแล้วอ่ะวันเนี้ยโอ้โห
โอเค
ช่วงล่างไม่ดีเหรอวันนี้ เรียบร้อย
หายเลยอันนี้คันหายเลยแบบหายหายเลยคันเดียว
ใช่เหรอ
ฮะหาย
หายปะ <laughs> ดีว่ะ
อืมหายแล้วผมบอกแล้วให้หาย
หายจริง
ใจหายเหรอ
อืมใจหายเลยดิ
สองชั่วโมง
ความสามรอบ
<laughs> โทษทีพี่
ชิวๆเนาะ
น่าจะโดนจับเนาะ
เกินไปหรือเปล่าเจ็ดคันไล่กันเกินไปหรือเปล่าตำรวจ
พี่ใบ
เรียกอะไรครับ
สามหกสามครับ
นี่ขนาดเจ็ดคันยังยิงได้แค่สองล้อนะโอ้โห
โอ้ขนาดนั้นนะ
เออ
เชี่ย เราก็ขี้โม้เหมือนกันแล้วเนี่ย
ขิงหน่อยว่าคนเยอะ
เฮ้ยทุกคน มับสปอนคืนเงินมาแล้วจ้า
จิมได้ที่ไหนอะจิม
พี่เสกชัวร์สปอนคืนเงินมาแล้ว แล้วเมื่อวานเฮียเฮียเฉินก็ให้เงินมา เมื่อวานเฮียเฉินให้เงินมาล้านหนึ่งอะ เอสเค